สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีมากๆเลยนะครับผม สวัสดีนะฮะ เป็นไงครับ ช่วงนี้ฝุ่นเยอะมากใช่ปะ เสียงผมก็ขึ้นจมูกนิดๆเหมือนกันนะฮะ เยอะมากใช่ปะ โอเค เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะได้จบเร็วๆนะ จะได้ไม่ดึกนะครับผม วันนี้นะครับ มาคุยกันหน่อยนะครับ เรื่องว่าแบบ เอ้ยถ้าเกิดเรากล้ามมันตัวมันไม่ใหญ่สักทีนะครับ หรือว่าเฮ้ยมันเล่นมานานแล้วแต่มันไม่ใหญ่นะ มันต้อง ใช้ไหมสเตียรอยด์เนี่ยต้องใช้ไหมสเตียรอยด์หรือสเตียรอยด์หรือว่าฮอร์โมนอะไรเงี้ยจำเป็นต้องใช้ไหมนะครับ คือเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้ฟังเป็น จุดๆเลยว่าควรใช้เหมาะกับใครหรือว่าไม่เหมาะกับใคร เดี๋ยวนี้มันเยอะเนาะ คือต้องเกริ่นก่อนว่ามี วัยรุ่นเนี่ย หรือว่าผู้ชายเนี่ย อ่าจะบอกว่าผู้คนก็ได้ คือหลายช่วงอายุนั่นแหละ เดินเข้ามาหาเราเยอะว่าแบบเออ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้โมเมขึ้นมาเองนะ คือเขาบอกว่าอยากที่จะเป็นแบบเรานะครับ คืออยากที่หุ่นเหมือนพี่เนี่ย คือมันจะต้องเริ่มยังไง มันต้องกินยังไง อย่างเด็กเด็กๆอย่างสิบเจ็ด สิบแปดอย่างเงี้ยเขาก็จะมาถาม ส่วนใหญ่เขาจะมาถามเราว่า เออ อยากจะหุ่นเหมือนพี่ แล้วจะกินยังไง อยากตัวใหญ่เหมือนพี่อะไรอย่างเงี้ย คือ ต้องบอกก่อนว่าเพจเนี้ย สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ช่วงนี้มีคนเข้ามาใหม่อ่ะเยอะ ซึ่งก็บอกแล้วว่าไม่ได้บังคับนะ ให้เข้ามาไม่แต่ว่าถ้าเชื่อใจกันต้องขอขอบคุณมากนะครับ บอกแล้วว่าเพจเนี้ยไม่ได้สนับสนุนเรื่องของ อ่าสเตียรอยด์ตั้งแต่แรกนะครับ สารกระตุ้นหรือว่าโดปปิ้งอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะครับ ไม่มีไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ในส่วนของเจ้าของเพจเองนะครับ ก็ไม่ได้มี เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ใช้ไม่ได้อะไร เพราะว่า เนื่องด้วยมันมันรู้อยู่แล้วว่า มันใช้ไปเพื่ออะไร แล้วมันตรงกับเป้าหมายเราไหมคือมันไม่ได้มันสวนทางกับเป้าหมายเรานะครับ เราก็เลยไม่จำเป็นที่ต้องใช้มันนะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องเอามันเนี่ย พึ่งมันใช้คำว่าพึ่งพึ่งพึ่งตัวช่วยแล้วกัน เพื่อให้เราเนี่ยไปสู่เป้าหมายได้ เพราะผมเนี่ยคิดว่าตัวผมเองเนี่ยสามารถก้าวไปสู่เป้าหมายของเราเนี่ยได้ด้วยตัวตัวเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้สเตียรอยด์ช่วย เป้าหมายเราไม่ได้มีสเตียรอยด์อยู่ในแผน ไม่ได้มีสเตียรอยด์อยู่ในเส้นทาง ตั้งแต่แรกนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไม ก็ค่อยๆฟังไปแล้วกันนะครับสำหรับอันนี้นะ ผมก็จะค่อยๆพูดไปเรื่อยๆนะผมพูดไปเรื่อยมันอาจจะยาวหรือมันจะสั้นก็ไม่รู้นะ แต่ว่าก็ก็จะพูดเรื่อยๆนะครับไปฟังไปเรื่อยๆแล้วกัน คืออย่างเงี้ย เอาแบบรวบๆเลยก็คือสเตียรอยด์เนี่ยครับ เราเนี่ยจะต้อง ก่อนเราจะใช้นะ เราต้องคิดให้ดีก่อนนะครับว่าเราจะใช้มันไปเพื่ออะไรนะครับราคามันเนี่ยก็ไม่ได้ถูกนะครับสำหรับคนทั่วไปนะครับผมว่า cycle หนึ่งนะครับเวลาใช้มันใช้เป็น cycle เนาะ cycle หนึ่งเนี่ยแพงกว่าเวย์หนึ่งกระปุกต่อหนึ่งเดือนอีกนะครับจะต้อง แล้วมันเป็นสารกระตุ้นด้วยนะครับผมมันเป็นสารที่นำเข้าสู่ร่างกายนะครับแล้วมันมี side effect ค่อนข้างเยอะนะครับเราจะต้องดูแล้วก็ศึกษาอย่างถี่ถ้วนครับไม่ได้ห้ามใช้แต่บอกแค่ว่าเพจนี้ไม่มีใช้และไม่สามารถแนะนำได้นะครับถ้าใครอยากใช้นะครับไปศึกษากันเองนะครับ แต่วันนี้มาบอก บอกเลยว่าข้อดีข้อเสียคืออะไรนะครับทำไมผมถึงไม่ใช้สำหรับตัวผมเองนะครับ ก็คือเวลาคุณใช้เนี่ยมันต้องใช้อย่างต่อเนื่องใช่ไหม <coughs> ใช้แล้วอ่ะมันหยุดไม่ได้นะครับถ้าเกิดคุณอยากที่จะ maintenance หุ่นของคุณตอนที่คุณใช้สเตียรอยด์ไว้เนี่ย ยังไงเนี่ยคุณก็ต้องใช้ต่อเนื่องนะครับคุณไม่มีทางที่จะ เล่นไปปกติแล้วหุ่นกลายเป็นแบบนั้นเลยนะครับมันไม่มีทางนะผมเฮ้ยลืมพูดอย่างหนึ่งว่ะ ไม่มีทางนะ ติดไว้ก่อนนะ บอกก่อนว่าไลฟ์นี้นะครับเหมือนเดิมนะฮะ ไม่ได้มีสาระ ใดนะครับผมคือ เอาจริงๆนะ คืออยากให้แบบ คือถ้าคิดว่ามันดีหรือคิดว่ามัน มันดีเนี่ยไม่ต้องแชร์แบบไม่ต้องแชร์แบบเยอะคือนึกออกปะคือเรารู้กันแค่นี้นะครับคือผมเชื่อว่าคนที่ไม่รู้เรื่องของสุขภาพ ในในเขาเรียกในประเทศเอาเฉพาะในประเทศไทยพอนะครับมีอีกเยอะมากนะครับเยอะมากจริงๆนะครับผมแล้วก็ เรียกว่าอะไรดี คือเขาอะยังไม่สามารถจะเข้าถึงได้เพราะว่าเขาอาจจะคิดว่ามันจะต้องไปจ้างเทรนเนอร์แพงๆมันต้องไปเข้าฟิตเนสเดือนละเป็นพันอย่างเงี้ยคือเราคุยกันแบบ เออบอกบอกบอกกันไม่ไม่ต้องเยอะอ่ะว่าง่ายไม่ต้องเยอะนะครับเอาแค่แค่นี้พอนะครับไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับโอเค ต่อไปนะครับ ไม่ต้องแชร์เยอะแชร์เฉพาะคนที่แบบมันเห็นว่ามีประโยชน์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนเราแชร์ให้คิดว่าเออมันมีประโยชน์สำหรับเขาเขาน่าจะดูอะไรอย่างเงี้ยเออก็แชร์นิดเดียวพอไม่ต้องแชร์เยอะโอเคนะ อ่ะกลับเรื่องเข้าเรื่องต่อ นะครับก็ มันต้องดูด้วยว่าเวลาใช้มันใช้เป็น cycle ใช่ป่ะเวลาใช้ก็ต้องใช้ไปเรื่อยๆใช้จนกว่าเราจะ หยุดใช้ถ้าหยุดใช้คุณก็ตัวเล็กเหมือนเดิมคุณก็ต้องเลือกว่าคุณอยากจะตัวใหญ่ไปตลอดชีวิตเลยคุณก็ต้องใช้ตลอดชีวิต แต่ถ้าเกิดคุณอยากที่จะ ตัวอ่าตัวใหญ่แค่ชั่วชั่วครั้งชั่วคราวชั่วครู่ ได้อย่างนั้นได้นะครับแต่ก็ต้องใช้เป็น cycle อยู่ดีนะผมก็จะมีราคาที่คุณต้องจ่ายนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะอยู่ที่ว่าคุณเนี่ย ใช้มันไปเพื่ออะไรนะครับใช้มันไป เพื่ออะไรเป้าหมายของคุณคืออะไรในการ ใช้มันอย่างเงี้ยถ้า อายกตัวอย่างนะใช้ไปเพื่อโชว์ ก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาสเตียรอยด์มันฉีดเข้าไปเนี่ยข้อดีคือมันก็คือเพิ่มเรื่องของมวลกล้ามเนื้อเนี่ยให้เยอะขึ้นนะครับผม แล้วก็เพิ่มขนาดกระดูกให้ใหญ่ขึ้นนะครับ แค่นั้นเลย โอเคปะ เรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ muscle strength muscle endurance นะครับ cardiorespiratory endurance นะครับ body composition เนี่ยมันก็ คิดว่าไม่เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับอาจจะเพิ่มการเผาผลาญ ด้วยมั้งไม่แน่ใจนะครับก็ก็ไม่ได้รู้ละเอียดนะครับแต่ว่าเรื่องของ muscle strength muscle endurance เนี่ย แล้วก็ อะไรพวกเนี้ยไม่ได้ตามมาด้วยนะครับผมคือยังไงก็ต้องไปตามเก็บเอาอยู่ดีนะครับ มันจะได้แค่เรื่องของ hypertrophy นะครับก็คือเรื่องของขนาดกล้ามเนื้ออย่างเดียวนะครับเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อความอดทน ต่อความเมื่อยล้าเนี่ยจะไม่ไม่ได้มาด้วยนะครับ แล้ว สำหรับผมใช่ไหมที่ไม่ได้ทำก็ทุกคนคงรู้กันอยู่แล้วแหละนะครับว่าเพจเนี้ย ต้องการที่จะให้ อ่าเอาเอาผมเองแล้วกันนะเอาผมเองแล้วกันนะ ตัวผมเองเนี่ย ต้องการที่จะให้ อยากให้ทุกคนเนี่ยทำ ด้วยได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งตัวช่วย ตัวช่วยในความหมายคือเฮ้ยเวมันเรียกว่าตัวช่วยไหม เรียกว่าใช้คำว่าสารกระตุ้นแล้วกันนะผม โดยที่ไม่ต้องพึ่งสารกระตุ้นนะครับหรือว่าโดปปิ้งนะครับผมเวเนี่ยเป็นอาหารเสริมนะครับหรือว่า อาหารเสริมอ่ะเออที่เสริมมาจากอาหารหลักซึ่งมันก็ไม่ใช่ ไม่ใช่สารกระตุ้นนะครับเวคือเป็นอาหารนะครับเป็นนมนะโอเคไหม ทีนี้ <coughs> ก็ต้องดูให้เข้ากับเป้าหมายเรานะครับผมว่า มันจะต้อง อยากให้ทำได้ด้วยตัวเองมากกว่านะครับไม่ได้อยากให้ไปใช้สารกระตุ้น อย่างเงี้ยมันดีกว่านะครับสิ่งที่ ถ้าถ้าเป้าหมายของคุณนะแค่ว่าตัวใหญ่นะ ได้นะครับอันนั้นคือตรงเลยเป๊ะเลย อยากตัวใหญ่แบบเร็วๆอ่ะเล่นมันไม่มันไม่ใหญ่สักทีอ่ะ คืออยากอยากใหญ่แบบเร็วๆเลยแบบ แป๊บเดียวใหญ่เลยได้ไหม ได้นั่นแหละก็ใช้ไปไปศึกษานะไปศึกษามันมี side effect นะครับต้องศึกษาหน่อยนะผมต้องศึกษาดีๆนะผมโอเค แล้วถ้า ไม่ได้อยาก แต่แต่ถ้าคุณอยากใหญ่ด้วยแล้วก็มีสุขภาพดีด้วยแล้วก็เพิ่ม ความแข็งแรงด้วยคืนเอาไว้ใช้งานด้วยนึกออกปะเพราะว่าแค่คำว่ากล้ามเนื้อเนี่ยครับถ้ากดคุณมีขึ้นมาเนี่ย ข้อดีเนี่ยมันเยอะกว่าข้อเสีย นึกออกใช่ปะ เออก็ ถามว่า เนี่ยถ้าหุ่นแบบผมเนี่ย กินเยอะๆเนี่ยกลับไปอ้วนได้ใหม่ไหม กลับไป overweight เขาเรียกว่ากลับไป เอ่อ obesity ได้ไหมต้องตอบเลยว่า ได้แต่ยากนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการเผาผลาญครับซึ่งตามทฤษฎีเนี่ยมันก็จะเพิ่ม บี เอ็ม อาร์ ถูกไหม โอ้ยจมูกบี้เฉย บี เอ็ม อาร์ เนี่ยมันก็ช่วยเรื่องของการเผาผลาญพลังงานพื้นฐานต่อวันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับแน่นอนนะครับตอนนี้ก็คือ บี เอ็ม อาร์ ผมค่อนข้างสูง ก็กลายเป็นว่าเรากลับไปอ้วนยากขึ้นนะครับซึ่ง ทดสอบมาแล้วนะครับก็ปรากฏว่าจริงนะผมมันก็จริงเลยแหละคือแบบ จริงจังเลยอ่ะคือตั้งแต่ ตั้งแต่เนี่ย อายุเท่าไหร่วะสิบ ตั้งแต่มหาลัยก็ประมาณหกปีเจ็ดปีก่อนเนาะเราก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนเนี้ยก็คือ ทำจนรู้สึกว่ามันดีแล้วมันก็ติดมาเรื่อยๆแล้วพอทุกวันนี้ใช่ไหมพอรู้สึกว่าเราอ้วนขึ้นแล้วพอรู้สึกว่าไขมันเยอะขึ้นพอรู้สึกซิกแพคเริ่มหายรู้สึกว่าท้องมันเริ่ม ไขมันที่หน้าท้องมันเริ่มเยอะขึ้นเงี้ย เราก็กลับมาเขาเรียกว่ารูทีนตอนที่เราลดน้ำหนักแล้วมันก็ทำแป๊บเดียวมันก็กลับมาดีได้ใหม่นะครับไม่นานนะครับทำประมาณเดือนสองเดือนแค่นี้มันก็กลับมาได้แล้วนะครับเพราะว่าบอกเลยว่าการที่เราจะ อ้วนได้หรือว่าการที่เราจะไขมันเยอะได้เนี่ยมันไม่ได้ทำกันง่ายๆนะผมนึกออกใช่ปะคือมันจะต้องเก็บสะสมเป็นพฤติกรรมของเราอ่ะเป็นอะไรเป็นระยะเวลายาวนานยาวนานในที่นี้ก็คือสามเดือนอัพนะครับสี่เดือนอัพห้าเดือนอัพนะครับเป็นปีๆนะครับมันถึงจะ เห็นผลเห็นผลก็คืออ้วนขึ้นนั่นแหละนะครับ อ่า มันก็ต้องใช้เวลานะมันไม่ได้ต้อง มันไม่มันไม่ง่ายนะครับกับการอ้วนแต่ถ้าเกิดคุณอยากที่จะใช้สเตียรอยด์ เพื่อลดไขมันได้ไหม เพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อขึ้นมาได้ไหม ก็ อันนี้ก็ ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าได้ไหมว่าเพราะว่าถ้ามวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมันก็ บี เอ็ม อาร์ เยอะขึ้นแต่สุดท้ายอ่ะถ้าเกิดคุณหยุดใช้ไปใช่ปะคุณก็กลับไปตัวเล็กอยู่ดีตัวเล็กก็คือ บี เอ็ม อาร์ คุณก็ลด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 อยู่ดีคุณ บี เอ็ม อาร์ คุณก็น้อยนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าอ้าว ฉันจะกลับไปอ้วนใหม่ได้อย่างเงี้ยคือสุดท้ายแล้วครับ ระยะเยอะ เรา เราออกกำลังกายกัน ที่เราออกกำลังกายที่เราดูแลตัวเองกันเนี่ยมันไม่ได้ทำแค่เดือนสองเดือนหรือว่ามันไม่ได้ทำเพื่อให้แค่กล้ามใหญ่นะครับ มันไม่ได้ทำเพื่อให้ กล้ามใหญ่แล้วก็ไปโชว์แค่นั้นนะครับ สิ่งที่อยากให้ทำเนี่ยทุกคนเลยนะ ที่ดูอยู่นะฮะไม่ว่าใครก็ตามนะครับที่ดูอยู่นะ ทำ ต่อเนื่อง ไปตลอดจะเรียกว่าตลอดชีวิตไหมผมว่าก็พูดได้นะทำต่อเนื่องไปจนตลอดชีวิตจนกว่าเราจะแบบไม่ไหวอ่ะไม่ไหวก็คือแบบ หัวใจมันจะหยุดเต้นไปเลยหรือว่ามันมีโรคประจำตัวมาแทรกซ้อนจนเราทำไม่ได้ทำไปครับ ซึ่งโอกาสที่เราจะโดนโรคแทรกซ้อนเนี่ยจะน้อยลง โรคแทรกซ้อนคือแบบ เอ็น ซี ดี หรือว่าโรคแบบว่า elderly อะไรเงี้ยอายุรกรรมอะไรเงี้ยก็ ก็จะน้อยลงนะผมโอกาสเสี่ยงมันจะน้อยลงเยอะนะครับถ้าเกิดเราดูแลตั้งแต่ตอนนี้นะครับผมคนที่อายุไม่ว่าอายุเท่าไหร่ คือจริงๆนะมัน ก็พูดคำนี้ตลอดนะครับไม่ว่าอายุเท่าไหร่ไม่ว่าคุณจะเป็นรุ่นไหน ไม่ว่าคุณจะเด็ก ไม่ว่าคุณจะสูงอายุแล้ว ทุกคนครับจะต้องวิ่งหาเรื่องนี้นะครับเพราะมันคือชีวิตจริงๆนะครับมันเขาเรียกว่า มัน เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเจอนะครับสักวันหนึ่งคุณต้องเจออยู่ดีนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะเริ่มช้าหรือเริ่มเร็วเริ่มก่อนเก่งก่อน อ่าเขาเรียกว่า มีประสบการณ์เยอะกว่าลองผิดลองถูกได้เยอะกว่า ก็สามารถหาแนวทางตัวเองได้เร็วกว่า เริ่มทีหลัง ก็ไม่เป็นไรเราก็ลองผิดลองถูกได้นะผมเราก็ค่อยๆทำไปทำอย่างระมัดระวังทำก้าวค่อยๆก้าวก้าวช้าๆแต่ก้าวชัวร์ ถ้าเราไม่รู้เราก็ปรึกษาคนที่เขารู้ ไม่จำเป็นต้องเป็นผมก็ได้นะเป็นคนที่คิดว่าคุณเชื่อใจเขาคิดว่าเขา จะแนะนำคุณได้ เชื่อมั่นใครไปคนนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นผมก็ได้เออไม่ไม่เชื่อผมก็ได้แล้วแต่นะครับ ความรู้พวกนี้นะครับไม่ได้มีทุกผมไม่เคยเห็นใครพูดนะ ไม่เคยเห็นใครพูดเรื่องพวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางของผมส่วนตัวนะครับใครเนี่ยจะเอาไปปฏิบัติหรือไม่เนี่ยก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับแล้วแต่แต่ผมพูดได้เลยว่าทุกคนยังไงก็ต้องเจอนะครับไม่ช้าก็เร็วนะครับ จะเหมือนพูดเหมือนพูดเหมือนว่าเราจะต้องตายนะคือความตายเนี่ยมันต้องเจออยู่แล้วถูกไหมแต่ การที่มีคุณภาพชีวิตที่แย่ๆหรือว่ามีโรคประจำตัวเนี่ย ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณดูแลสุขภาพได้ไม่ดีมากพอ นะครับมี มี พี เอ ได้ไม่ดีมากพอ มี มีสิ่งมีการกินอาหารมีการนอนหลับที่ไม่ดีพอเนี่ย ถ้าคุณดูแลไม่ดีพอเนี่ยแน่นอนครับโรคพวกเนี้ยมันจะตามมาหาคุณแน่นอนนะครับ ขนาดแบบว่าพวกที่ดูแลสุขภาพดีๆอย่างเป็นเทรนเนอร์อย่างเงี้ยมันก็ มันก็ยังดูแลได้ไม่ดีพอในเรื่องของอาหารโอเคมันออกกำลังกายเยอะจริงเพราะว่ามันอยู่ในอ่าฟิตเนสใช่ไหมมันก็จะมีสอนมี weight มีสอนมี weight อยู่เป็นประจำใช่ไหมแต่ว่าพอมันไปเรื่องของอาหารเนี่ยลองไปสังเกตดูได้เลยครับเทรนเนอร์ก็เหมือนคนทั่วไปครับ ขอใช้คำว่าบางคนนะ แต่ผมขอ บอกว่าประมาณครึ่งหนึ่งแล้วกันที่เขาก็ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีอีกครึ่งหนึ่งนะครับที่เขาก็ยังดูแลสุขภาพอยู่แต่ก็ไม่ได้ดูแลได้เยอะมากเพราะด้วย อย่างที่บอกว่าชีวิตมันมีหลายด้านนะครับมีหลายฝั่งนะครับแล้วก็อยู่ที่เรานะครับว่าเราจะเลือก ฝั่งไหนให้มันเยอะฝั่งไหนน้อยนะครับคือ balance แต่ละอย่างให้มันดี ดีนะครับก็มันมันแล้วแต่คนเนาะบางคนเขาก็อยากทำงานเพื่อหาเงินได้เยอะๆมากกว่าอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับมาวนกลับมาเรื่องเดิมก็คือ ถ้าคุณใช้เนี่ย คุณใช้ให้เหมาะกับ ตัวเองใช้ให้เหมาะกับ เป้าหมายของเรานะครับดูดีว่ามัน มันเหมาะสมไหมกับเป้าหมายเรา มันใช่ไหม เออมันตรงกับเป้าหมายเราไหมถ้าเกิดตรงใช้ได้ถ้าเกิดมีคุณมีงบมีทุนใช้ได้ลงทุนกับ อันนี้เพื่อเพื่อขยาย กล้ามเนื้อให้มันใหญ่ขึ้น ชั่วขณะแล้วแล้วยังแล้วยังไงต่อเพื่อเอาไปโชว์หรือว่าเพื่ออะไรก็แล้วแต่คุณแล้วแต่เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับแล้วแต่อันนี้ไม่ก้าวล่วงนะครับ อ่า แต่ถ้าถามผมนะครับผมจะไม่ทำเพราะว่า หนึ่งมันมี side effect นะครับ เยอะนะครับข้อดีมันข้อข้อเสียมัน มันรับรับไม่ได้รับไม่ได้กับข้อเสียเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำเองง่ายกว่านะครับคือเหมือนเรามีองค์ความรู้อยู่แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆมันไม่มันไม่ต้องรีบอะนึกออกปะคือของนี้มันผมกะทำไปจน จนผมตายเลยเลยก็ได้มั้งผมเออจะว่างั้นก็ได้คือผมจะทำไปเรื่อยอย่างนี้แหละนะครับมันไม่ต้องรีบอะมันก็ทำไปเรื่อยๆได้นะครับผมมีเวลาเยอะเออ <laughs> ไม่ได้ต้องรีบขนาดนั้นแล้วก็ข้อสองคือถ้าเกิดเราไม่ใช้ต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะตัวเล็กลงด้วยนะครับผมมันไม่ได้ตัวใหญ่อยู่ จะสม่ำเสมอนะครับผมคือไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ครั้งเดียวแล้วจบปิ้งตัวใหญ่ถาวรเนี่ยไม่ใช่นะใช้แล้วก็ต้องใช้อีกแล้วก็ต้องใช้ต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดคุณหยุดใช้ปุ๊บมันก็จะลดลงทันทีนะครับขนาดกระดูกก็จะเล็กลงนะครับ side effect ที่ ที่เคยมี เอ่อมันก็ก็เคยมีไปแล้วไงเออก็คือเหมือนเหมือนเสียฟรี เหมือนเกิด side effect เสร็จปุ๊บเราก็หยุดใช้ใช่ป่ะหยุดใช้ก็กลับเป็นตัวเล็กเหมือนเดิมอ่ะแม่งก็เหมือนเริ่มใหม่เริ่มหนึ่งใหม่เลยนี่หว่าอะไรเงี้ยเออแค่นั้นเองนะ แต่ว่าถ้าให้แนะนำก็ไม่อยากให้ใช้นะครับไม่อยากให้ใช้อยากให้สร้างกล้ามเนื้อด้วยตัวเอง ดีกว่าดีกว่าจริงนะครับดีกว่าเพราะว่ามันจะเพิ่มเรื่องของ muscle strength muscle endurance นะครับผมแน่นอน สมรรถภาพเนี่ยมันจะมาตามมาด้วยนะครับ แล้วก็อยู่กับเรายาวนานด้วยเพราะว่ามันคุณทำมันด้วยเขาเรียกว่า ด้วยไลฟ์สไตล์ของเราอ่ะคือบอกแล้วว่า เอาการออกกำลังกายตารางออกกำลังกายเข้าไปอยู่ในชีวิตส่วนไหนส่วนหนึ่งเข้าไปอยู่ใน การดำเนินชีวิตของเรานะครับ เข้าไปอยู่ในเป็นตารางออกกำลังกายเนี่ย เข้าไปอยู่ในชีวิตของเรา เพื่อที่ที่ที่จะให้มันเนี่ยทำไปได้เรื่อยๆ จนกว่าเราจะทำมันไม่ไหว ทำไปเรื่อยๆเลยนะผมดูแลไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยคุณการมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยมันดีกว่าดีกว่าแน่นอนนะครับ ดีกว่าจริงๆโอเคนะ ประมาณนี้อ่ะสำหรับไลฟ์นี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์ถัดไปนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ